นี่เฮาขึ้นมานะครับอุดรหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องเด้อนะครับอำเภอเมืองนะครับตัวนี้ เป็นห้าสิบแรงคันแรกนะครับมื้อเช้าก็ติด นะครับ คีบนะครับ เอ็ม หกสิบสองแรงนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวนะครับใส่ช่วงเวลาบ่โดนนะครับประมาณชั่วโมงกว่ากันอาจจะแล้วนะครับ บ่เกินสามทุ่มน้อยๆนะครับ ตอนนี้เวลาก็สองทุ่มแล้ว เบียดทั้งพุ่นน้ำตัวเจ็ดเข้าไปเลยยาวเลย บ้านหินลับพี่น้องนะครับ อำเภอเมืองนะครับผมหนองบัวลำภูนะครับที่ตู้รถอ่อนนี่นะครับ ยาวเลยยาวเลยเบียดทั้งพุ่นไปเลย เบียดทั้งพุ่นได้อีกปะ โอ้ยเบียดได้บักหลายเบียดพุ่นเลย แอล ห้าสิบ นะครับผม อีกอีกเสียเงิน ได้อีกได้อีก อีกอีก ไปอีกไปอีก พอ นะครับ พอดีทอน หาพี่น้องนะค่อยเบิ่งกันนะครับ หลังจากเขาติดตั้งมานะครับฟ้าวในจักหน่อยครับ ทั้งฝนกระตกกันเรียบร้อยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอยู่ นี่แหละครับผม อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ก็ยกเล็กๆน้อยๆพี่น้องเขาเบิ่งนะเพราะว่าเบิ่งดูหลายแล้วล่ะก็โยกให้เพิ่นเบิ่งให้เด้อ นะครับมื้อเช้านะครับผม คีบนะครับผม คีบหกสิบสองแรงนะครับผม เอ็ม หกสิบสองแรงนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับถังทวงนะครับถังทวงเพิ่นก็ซื้อแยกต่างหากด้วยครับเด้อ นะครับคีบเพิ่นคนก็ถามเขามาหลายนะครับตัวนี้ ออปชั่นเหมือนเดิมนะครับติดลายให้นะครับ ตัวนี้ว่าติดทอครับพี่น้อง สวยๆเลยนะครับ ประกอบเรียบร้อยเบื้องระบบน้ำมันเรียบร้อยนะครับก็ส่งงาน นะครับพอแล้ว นะครับตัวนี้นะครับพอแล้ว นะครับสั่งพิเศษนะครับดึงหลังคาให้นะครับ ตัวนี้ ดึงหลังคาให้นะครับ เพราะว่าเราสั่งพิเศษนะครับเด้อ แต่ว่าก็ต้องนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องนะครับ แจกไอ้ไอ้เพิ่มอีกนิดๆน้อยๆนะครับผม แต่ว่าใส่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับอันนี้เป็นการหลังคาสั้นนะสินะครับ นะครับ แอล ห้าสิบ นะครับกำลังสตาร์ทเครื่องนะครับลอกน้ำมัน ตัวนี้กะนะครับผมเบอร์โทร นะครับสอบถามมันเข้ามาได้นะครับคีบนะครับตัก ยกไถ นะครับนั่ง นะครับขูดกับวงกระบะ นะครับงานสวยๆนะครับพี่น้องกระบอกใหญ่นะครับ มื้อเช้าไปพอกันอีกเลยพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเฮ็ดเป็นหกหูให้พี่น้องสำหรับตัวดีดนะครับ สองพัน บาทนะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากได้ตัวดีดนะครับก็สั่งพิเศษได้นะครับ สองพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่บ่หาจะใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวกันกระชอกนะครับผม ตัวกันกระชอกดึงให้อีกนะครับ กันกระชอกดึงให้นะครับกดอัตโนมัติ นะครับพี่น้อง หัวจระบีมีเบิดนะครับ ตัวนี้พี่น้องอยากใส่ก็ได้บ่อยากใส่ก็ได้แต่ว่าทีมงานเราเฮ็ดมาไว้ให้นะครับ นะครับหูกระจกยังคงนะครับผม เขาใหญ่ออกมาจากข้างนอกมาไว้ไอ้ข้างในมาไว้ข้างนอกนะครับหูกระจก นะครับ control มีปัญหานะครับ สายไฮดรอลิกแตกนะครับ เขาก็เคลมให้เบิดนะครับผม กระบอกห้างอย่างนี้นะครับ นะครับสายสองสั้นนะพี่น้องเด้อนะครับ สอง เอส เอ็น นะครับผม สอง เอส เอ็น สายสองสั้นนะครับพี่น้อง สี่สิบลิตรพี่น้องเด้อนะครับ control การไหลต่อนาทีนะครับ นะครับ สายเป็นสายใหญ่นี่แหละครับผม <coughs> ไฮดรอลิกนะครับ อันนี้นี่เป็นเนื้อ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 ผ้านะครับ จุดนี้ สาย สอง เอส เอ็น นะครับ ศูนย์หก นะครับ เดินสายสวยงามพี่น้องเด้อติดสติกเกอร์นะครับบ่บ่ให้มันเถอะทะนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้มือนะครับพี่น้องใกล้มือนะครับเฮาวางศอกได้พร้อมพุ่นละ ตัวดึงก็ใกล้มือนะครับนี่บ่ให้เฮายื้อไกลถ้ายื้อไกลเบิดมือมันเจ็บเอวเจ็บหลังปวดเอวกันนะครับตัวนี้คือวางตำแหน่งพิงได้พอดีนะครับการวางการ พิงหลังเฮาก็คือเฮ็ดแบบงานแบบสบายๆนะครับ อืมตัวดึงตัวนี้มันนะครับดึงตัวนี้มันก็ปลดแล้วพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ บดเติมบดเติมกระจกนะครับเฮาก็ใส่หูมาให้นะครับ บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับบ่ว่าจะเป็นคีบตักยกทุกอย่างนะครับผม หรือว่าท่านใดอยากได้งานด่วนงานเร็วนะครับหนึ่งวันได้นะครับ ก็เอารถไปอู่นะครับผมสั่งมือสมมติสั่งมือมื้อนี้ตอนเที่ยง ยามมื้อแลงแกรถไปอู่เลยนะครับแต่ว่าต้องโทรสั่งก่อนล่วงหน้าจัก นะครับ เครื่องมือนะครับสมมติว่าหกสิบแรงจังซี่นะครับหรือห้าสิบแรงนะครับ ผมก็สิจัดให้นะครับ บ่ถึงมือนะครับเช้ามาพี่น้องก็ติดตั้งเอารถกลับบ้านเลยนะครับสำหรับสายด่วนมัน มันสิเน่าสิหยังนะครับเด้อ ไม่ถึงวันได้นะครับสำหรับสายด่วนแต่ต้องสั่งก่อนประมาณจัก ยามเช้าเป็นการดีนะครับผมจะได้วางแผนงานให้ถูกต้องนะครับเพราะกำลังการผลิตของผมก็อยู่ประมาณจัก หนึ่งคันครึ่งหรือสองคันนะครับขึ้นอยู่กับงานหน่อยงานหลายต่อเดือนนะครับเด้อแต่งานบ่หลายก็นะครับมือละคันก็พอนะครับแต่งานหลายกำลังการผลิตเขาก็จะอยู่ประมาณสองคันหรือสองคันครึ่งนะครับแต่คีบนะประมาณจักสามมือนะครับ อืม ไล่ติดตั้งครับอยู่จังซี่ล่ะมื้อเช้านะครับพ้อกันใหม่นะครับคีบเด้อครับเด้อ